สวัสดีครับทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งครับ วันนี้นะครับจะเป็นคลิป workout นะครับที่ต้นจะพามาทำให้แขนของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นนั่นเองนะซึ่งการที่แขนของเราเนี่ยจะใหญ่นะครับดูมีมิติขึ้นได้เนี่ยก็คือ 2 ส่วนหลักๆนะครับก็คือ triceps นะครับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ biceps นะครับตรงนี้นะครับซึ่ง biceps เนี่ยหลายคนนะครับจะเคยเห็นว่าบางคนจะมี 2 ลูก บางคนจะมีลูกเดียว อันนั้นขึ้นอยู่กับยีนนะครับของเราเป็นหลักแต่เราสามารถให้เล่นได้ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับซึ่ง exercise สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นท่าดันพื้นนะครับซึ่งทุกคนจะตกใจแล้วว่าท่าดันพื้นเนี่ยจริง ๆ เป็นท่าที่เขาเรียกว่าเล่นอกไม่ใช่หรอนะครับแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือ compound movement นะครับที่ใช้กล้ามเนื้อหลาย ๆ ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอกนะครับเป็นแขนนะครับเป็นไหล่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ต้นเลยมีเทคนิค push up นะครับที่จะทำให้มันโดนทั้ง biceps นะครับแล้วก็ triceps ของเรานะครับแล้วก็รับรองว่าเล่นไม่กี่ครั้งแล้วก็ปวดนะครับอย่างแน่นอนนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำตามกันได้เลยสำหรับ exercise นะครับซึ่งมีทั้งหมด 5 exercise ด้วยกันและรับรองว่าแขนของคุณจะร้าวนะครับอย่างแน่นอนครับ โอเคนะมาดูท่าแรกกันนะครับท่าแรกคือ pseudo push up นะครับเป็นท่าสำหรับสาย bodyweight เลยนะครับก็คือให้เราเนี่ยตั้งท่าเหมือนท่าดันพื้นปกติเนี่ยแหละครับแต่ข้อมือของเรานะครับจากที่เราเป็นแบบนี้เราจะพลิกนะครับ ไป ด้านข้างแล้วก็ค่อนข้างไปทางด้านหลังเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่ความ flexibility นะครับความยืดหยุ่นของข้อมือแต่ละคนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะของต้นจะพลิกไปนะครับประมาณนี้นะครับบางคนสามารถทำอย่างนี้ได้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะบาดเจ็บได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมือนะครับตั้งกว้างระดับไหล่นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตั้งท่าดันพื้นนะครับ ปกติ push up ปกติจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ แต่ว่า pseudo จะ lean นะครับไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ลงไปดันพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ค้างไว้นะครับ 1 2 3แล้วค่อยขึ้นมานะครับ สังเกต biceps ของต้นนะนี่ลงไปอย่างนี้1 2 3แล้วก็เก่งขึ้นมานะครับ ซึ่งท่านี้จะได้ biceps ด้วยนะครับ แล้วก็ triceps ด้วยนั่นเอง ซึ่งเราจะเล่นแค่ 10 rep เท่านั้นนะแค่ 10 ครั้งเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับลงไปโฮนะครับ 1 2 3 แล้วค่อยขึ้นมานะครับ แล้วก็ค้าง 1 2 3 แบบนี้ทำช้าๆนะครับ เริ่ม 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอเคนะครับ10 ครั้งนะครับสังเกตนะตอนที่ต้นลงไปต้นจะไม่ให้อกแตะพื้นนะครับแล้วก็ไอ้นี่เลยนะเพราะว่ามันจะเป็นการที่เราเนี่ยพักนะครับเราจะค้างที่ตำแหน่งสุดท้ายค้างไว้3 วินาทีนั่นเองก็ไป ท่าที่2นะครับ Typewriter Push up นะครับให้เราตั้งแขนนะครับ เหมือน ดันพื้นธรรมดานะครับเหมือนเดิมนะครับกว้างกว่าไหล่นะครับเล็กน้อยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยลงไปแบบ archer แบบนี้นะครับสมมติลงไปฝั่งซ้ายก่อนนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ค้างไว้นะครับ1 2 3แล้วก็สไลด์ขึ้นมานะครับ1 2 3นะครับลงฝั่งซ้ายนะครับ1 2 3นะครับแล้วก็สไลด์มา ขึ้น1 2 3แบบนี้นะครับนับ1 rep ทำทั้งหมดฝั่งละ5นะครับซ้ายไปขวา5ขวาไปซ้าย5นั่นเองนะครับลุยเลยครับ1 2 3นะครับ1 2 3 1 2 3เสร็จแล้วนะสลับฝั่งนะครับขวาบ้างนะครับมาซ้ายนะครับ3แล้วขึ้น ทีสุดท้ายนะครับ1 2 3 1 2 3โอเค เป็นท่าที่ดีมากๆนะครับถ้าใครทำแบบนี้ไม่ไหวสามารถเอาเข่าลองได้นะครับเข่าลองแบบนี้นะครับแล้วก็ลงไปสไลด์นะครับเหมือนกันเลยนะครับซึ่งท่ามันจะมีความเบามากกว่าแต่ว่า หนักนะสำหรับ beginner แล้วก็ท้าทายมากๆนะครับต่อไปนะครับท่าที่3นะครับ tricep extension นะครับจะเน้นที่ tricep ของเรานะครับไหล่แขนด้านหลังนะของเราเป็นหลักนั่นเองแล้วก็โดนได้ดีมากๆนะครับวิธีการเล่นก็คือให้เราตั้งท่าเหมือนท่าแพลงปกติเลย แบบนี้นะครับจากนั้นก็ยืดขาไปด้านหลังนะครับกดก้นลงนะครับเสร็จแล้วก็ extension ขึ้นมา คึบนะครับแบบนี้แล้วก็ลงช้าๆ1 2 3นะครับนับ1 rep นั่นเองนะครับก็ถ้าใครไม่ไหวสามารถเอาเข่าลองได้เลยนะครับแล้วก็ extension ขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับทำ10 rep นะครับ รับรองว่าระเบิด มา ตั้งท่าเลยนะครับแล้วก็ลงไปนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคนะครับ tricep นะครับ extension นะครับอย่าลืมใครไม่ไหวนะครับสามารถตั้งเข่าที่พื้นได้เลยนะครับ ถ้าต่อไปนะครับ Push up side plank rotation นะครับวิธีการทำนะครับก็คือให้เราตั้งแขนนะครับเหมือนท่า push up ปกติเลยนะครับแล้วก็ลงไปดันพื้นนะครับ1 2 3นะครับแล้วก็ขึ้นมา side plank ค้างนะ1 2 3ซึ่งจังหวะที่เรา side plank ค้างสังเกตแขนของต้นจะทำงานนะครับเยอะมากๆนะเพราะว่าเป็นเรารับน้ำหนักตัวด้วยแขนข้างเดียวนะครับแล้วก็ลงมา1 2 3แล้วก็ สลับข้างกันนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครที่เป็น beginner สามารถใช้เข่า ตั้งได้เลยนะครับแบบนี้1 2 3นะครับแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้1 2 3นะครับได้เหมือนกันนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับ10 ครั้งนะครับสลับกันนะครับข้างละ5 ครั้งนั่นเองนะครับไป1 2 3นะครับ ขึ้น side plank 1 2 3พยายาม balance ตัวให้ได้นะครับ1 2 3 อีกครั้งเดียวนะครับ 1 2 3 1 2 3โอเคนะครับ สุดยอดนะครับเป็นท่าที่ดีมากๆนะครับนี่เราเล่นกันไปแค่40 ครั้งเองนะไปต่อท่าสุดท้ายกันนะครับท่าที่5นะครับก็คือ Push up นะครับ one leg knee to elbow นะครับวิธีทำนะครับก็คือให้เราวางแขนนะครับเหมือนตั้งท่าเหมือน Push up ปกติเลยนะครับแต่เราจะยกขาข้างหนึ่งขึ้นมานะครับแบบนี้แล้วก็ลงไปนะครับ1 2 3นะครับแล้วก็ขึ้นมากดเข่าเข้าหาอกของเรา1 2 3นะครับแล้วก็ถอยไปนะครับยกลอยไว้ตลอดนะ1 2 3นะครับแล้วก็กดขึ้นมากดเข่า1 2 3นะครับท่านี้จะโดนทั้งท้องแล้วก็แขนได้ดีมากๆนะครับถ้าใครที่เป็น beginner สามารถใช้เข่ารองนะครับแบบนี้1 2 3นะครับแล้วก็ขึ้นมา1 2 3นะครับได้เหมือนกันแล้วก็ไม่เบาด้วยนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับทำ10 ครั้งนะครับข้างละ5 ครั้งติดต่อกันนะครับซ้าย5 ครั้งแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นขวา5 ครั้งนั่นเองนะครับ เริ่มเลยนะครับ
Yeah.
1 2 3นะครับ 1
You don't buy that one, man. That one.
2 3 1 2 3
All of it. I need it all. Do you want it though? Where do I begin? I see the hate, they don't wanna see me win. Bank deposits, I got more coming in. Top down, throw the money in the wind. I don't want it all. Heard these scamming, had to switch up the accounts. Moving paper,
เสร็จแล้วนะครับสลับฝั่งนะครับขวายกนะครับ
I can have it coming out. Been through the struggle, I can see another drought. Yeah, it's not a purse, it's a merce. Six figures was a gold, now it's nine or a hearse. Put in work. Used to pull up, not swerve, no time for the snakes, time to put them in the dirt, that's work. I gotta get it, it's in my DNA. You only see the highlights, don't know what it takes. Last year, stressing, got no sleep. Now I'm right between the courts, out of nosebleeds. I see the hate, they don't wanna see me win. Bank deposits, I got more coming in. Top
โอเค5 ท่านะครับ50 ครั้งนะครับเท่านั้นนะครับก็ หนักมากๆอันนี้เซตเดียวนะครับเหงื่อท่วมเลยนะครับก็ให้เราเล่นแบบนี้ทั้งหมด4เซตด้วยกันนะครับรวมแล้วแหละเราจะทำทั้งหมด54 เซต200 ครั้งด้วยกันนะครับแต่ว่ารับรองว่า วันต่อไปเนี่ยแขนจะปวดอย่างแน่นอนนะครับถ้าทุกคนซื่อสัตย์แล้วก็ทำแบบ negative 3 วิที่ต้นบอกไปนั่นเองนะครับก็ให้เล่นแบบนี้4เซตนะครับพักระหว่างท่าเนี่ย1 นาทีนะครับแต่เป้าหมายของการฝึกก็คือพักระหว่างท่า30 วินาทีนะครับแต่สามารถนะครับใครที่ไม่ไหวสามารถขยับเป็นพักระหว่างท่า1 นาทีได้นะครับแล้วก็พักระหว่างเซตสัก2 นาทีนะครับจะดีมากๆนะครับแค่4 เซตเท่านั้นจะเป็นเซตที่นรกมากๆนะครับก็ หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับท่าดันพื้นนะครับแล้วก็เพิ่มขนาดแขนนั่นเองนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับแล้วก็ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับแล้วถ้าใครสนใจสินค้านะครับตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับ TLLK Wrist Tab นะครับแบบนี้แล้วก็สินค้าอื่นๆสามารถทักนะครับ LINE แอดตัวเล็กเล่นกล้ามได้เลยนะครับของก็กำลังจะ restock เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจการออกกำลังกายนะครับจัดตารางโปรแกรมยังไงไม่เป็นสามารถสมัครเข้ามาได้ TLLK Intermediate Membership นะครับเป็น Membership ที่ต้นทำขึ้นมานะครับจะมี Workout นะครับให้เปิดทำตามนะครับมีทั้ง warm เล่นจริงแล้วก็ Stretching นั่นเองนะครับเป็นเลเวลเลยเลเวล1เลเวล 1.5 เลเวล 2นะครับแล้วก็ up level ไปพร้อมๆกันนะครับมีอุปกรณ์ก็ทำได้นะครับไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถเลือกได้เพราะต้นแยก playlist ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆแล้วก็ถ้าใครอยากให้ต้นทำคลิปหน้าออกมาเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมคอมเมนต์นะมาบอกต้นกันด้วยละกันก็ได้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Get it back like a boomerang. My girl likes diamonds, big one shining on a ring ring. I got three daughters, you could bet that they gon' get the same. But they got morals, I'll be damned if they sell out for change. They won't sell out a thing.